ลูกค้าจ้างทั้งออฟฟิศเลยตอนนี้
เลี่ยนเลี่ยนกินแล้วเลี่ยนเลี่ยนอะไรครับเนี่ย
ไม่แบบเป็นคนเก่งไงเซียนเซียน
โซดา
สีแดงสีแดงใช่ไหมคะ
นะครับกล้องเยอะครับ ก็ถ้าแฟนไม่เห็นคลิปนี้นะครับอย่าบอกว่าเป็นแค่คอนเทนต์นะครับขอบคุณครับ ไม่ได้อัปเดตมานานมากกว่าสองเดือนและสามเดือนแล้ว vlog week
คนยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา
นี่ไงอ่ะ
นี่ อันนี้ลูกหนู
สวัสดีค่ะ เอออันนี้เค้กไข่นุ่มสดโบราณค่ะ อ๋อไม่ใช่
เอ๊ะแทนจะขับมอเตอร์ไซค์ไปเหรอ
ใช่
อันนี้
ไปนั่นน่ะ
เอ บี เค
เออ เอ็ม บีเค
อันนี้
อันนี้ตัวไม่ตาก
ไอ
อันนี้น้องมุก
อะไร
แนะนำสมาชิกอยู่ครับผมผมมีลูกๆแล้วครับอ่าหมายถึงว่าเดี๋ยวก็คนก็คอมเมนต์อีกลูกจริงไอ้เหี้ยไม่ใช่หมายถึงว่าเด็กในสังกัดในออฟฟิศนะ
แปะคอมเมนต์ที่เขาถามว่าอ้าน้องมุกนี่ลูกพี่อ้ำกับพี่เล่นเหรอครับ
เออนั่นนะเหี้ย ดูอายุกูด้วยนะ
แล้วรอพี่เลยค่ะพี่อ้ำอะไรอะไร
ถ่ายอะไรอ่ะ
คือเหมือนไม่ได้ถ่ายนานอ่ะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนตัดก็
เอ้ยนี่ไง
ไหนลองเรียกพี่อ้ำนะ
เนี่ย
อ๋อมีกูคนเดียวที่ยังไม่โดนอันนี้
พี่อ้ำ
ยอม
โอ้อีเหี้ย
พี่อ้ำ แหละ
ไปดีกว่าวะทำงานดีกว่าเว้ย เออนี่แหละ
พี่อ้ำเราต้องไปพูดข้างบนพี่อ้ำคิดคำพูดยัง
ผมอ้ำ จบละผมแทนเด็กข้างไข่พี่อ้ำ
เออกูเด็กข้างไข่ข้างขวา
นี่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 
เหี้ยเขาน่ากินน่าโอ
นี่น่ากินเลยโอ
้ น่ากินจัด้อะอันนี้อ่านว่าอะไรพี่อ้ำ
ฮะ
นี่อ่านว่าอะไร
รีเซอร์เวส หนักเลยกูหนักเลยขอโทษขอโทษล้อเล่น
ถ้าจะให้ขึ้นไปเล่นกับฝรั่งที่ยันหน้าเป็นมะม่วง
คืองี้ กลัวคนไม่รู้ไงว่าเด็กคืองี้นะอะไรเงี้ยคือผมมารับงานเป็นแบบว่ามันเหมือนเป็นร้านหม่าล่าที่มันมีจับหาคู่ด้วยก็คือมันตรงกับคอนเทนต์ของช่องผมใน TikTok นะครับทุกคนถ้าใครไม่ได้ติดตาม TikTok ติดตาม TikTok ด้วยนะฮะฝากด้วยรู้ยังว่าขึ้นไปหาคู่หาแม่ยกอะไรเงี้ยแบบว่าทำให้แม่ยกชอบ
แล้วก็ยกแม่อะไรเงี้ย
กูยกบ่อยละ
ยกแม่เหรอ
ยกมึงอะอะไรอะ
ยกนิ้ว
เขาจะขึ้นไปแนะนำตัวข้างบนอ่ะไม่มีมุกเสี่ยวเลย
กูมีอยู่
คิดอะไรมา
มันอยู่ในสมองอยู่แล้ว
โอ้ย
ไม่แล้วเป็นแนะนำตัวคืออะไรอะ
ขึ้นไปแนะนำตัวผมแบงค์นั่นนี่นู่นนั่นอ่ะไม่หล่อให้สาวเหลียวจะชอบถกให้สาวดู ไม่ได้เหรอ
เจอพี่อาร์ต
ไม่เจอมดมาแปดปีกว่า
เขาเป็นในนี่แล้วเป็นผู้จัดการสองคนเขาเป็นผู้จัดการเด็กสามคนอะ เลื่อนขั้นแล้ว
ดูแลใครบ้างนะหนึ่งสอง
หนึ่งสองนี่หันไปมองนี่
สาม
อ้าวนี่อยู่ในสังกัดเขา
ครับผม กูเอง
ลูกชาย
ยังไม่ได้ happy birthday เลย happy birthday วันนี้เดี๋ยวพี่พา
พี่ก้างทักมาหาทักมา happy birthday แต่พี่อาร์ตไม่เห็นทักไปเลย
พี่ชอบการสนทนาแบบเห็นหน้า
อ๋อ
มันเกิดน้องมดกูให้เสื้อบัสด้วยกูออกตังค์ให้เสื้อบัสของมึงอ่ะ
ด้วย เสื้อบัส เอาเสื้อแท็กซี่ไหม
ไม่ <laughs> อ่ะไอไอให้เสื้อได้สิไอแบงค์ให้อะไรบัตรคอนเสิร์ตได้ไหมเอา
โอ้ย
เฮ้ยน้องเขาชอบขุนพลมึงชอบขุนเลย
อะคุณหมู
ขุนหมู อะไรวะขุนหมู
ชนะโหวตได้ห้าพัน
ได้ตังค์ห้าพันถ้าชนะ popular vote
อ๋อถ้า
หมูที่เธอเคี้ยวอ่ะไม่อร่อยเท่า เกี๊ยวของเราหรอก
อ๋อ
หมูหันที่ชอบ แล้วมึงบินกลับมาจากตังเลยเหรอ
ใช่ครับ
ยากนี้
แล้วไปไปตังทำไม
เมื่อวาน อ๋อ ไม่มีที่พักครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
คอนโดพัง
แล้วมึงนอนที่ไหนอ่ะ
นอนกับแม่
อ๋อ
ยังครับพรุ่งนี้เขาขึ้นไปตรวจสอบ
แล้ว
สภาพห้อง
แล้วขึ้นล่าสุดวันไหน
ขึ้นล่าสุดเหรอ จริงจังไหมจริงจังไหมเนี่ยเนี่ย กูขึ้นไปเอาของได้แต่ว่ายังขึ้นไปนอนไม่ได้
มึงขึ้นเขาหรือเขาขึ้นมึง
อ๋อ อะไรอ่ะ ทะลึ่งปะเนี่ย
หมายถึงว่าต้องอันนี้หรือเปล่าจะได้ครบครบครบไอ้นี่ไง
โอเคค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปด้านนู้นสักครู่นะคะ
จะได้ครบสามสีไง นิดเดียวเปลี่ยนทันไหมฮะ
ได้ได้เลยค่ะ
ใช่ไหม
สองอันเลยก็ได้นะคะ
อ่า
อันนี้ขึ้นอยู่กับคนถามค่ะ
ตามได้
สับสนเลย
กล้องเยอะสีแดงก็ได้
นี่พี่อ้ำใส่สีแดง สีแดงคือ
มีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
ไอสัตว์หมูที่เธอเคี้ยวกูลืมมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ให้บอกคำจำกัดความตัวเองสามคำ
ผมคิดมาเป็นประโยคยาวๆหมูที่เธอเคี้ยวไม่อร่อยเท่าเกี๊ยวของผมหรอก
ได้ได้ก็ได้ เฮ้ย
ขนมขนม
หมูที่เธอเคี้ยวไม่อร่อยเท่า
เกี๊ยวของผมหรอก
ดีนะว่าฉันหูดี
ทำไมพี่อ้ำตาแบบ ตาเหลือก
อ๋อพี่ง่วง
อ๋อ
ใช่พี่ง่วงครับ
พี่อาร์ตง่วงไหม
ง่วงครับ
พี่อาร์ตง่วงยัง
เออ
อะไรนะ เลี่ยนเลี่ยนกินแล้วเลี่ยนเลี่ยน
อะไรครับเนี่ย
ไม่แบบเป็นคนเก่งไงเซียนเซียน
อะไร เอ้า
โซดา
พี่อาร์ตกลับแล้วนะทุกคนเสียงดังมากเลย กลับแล้วเหรอ
เออเหมือนกันพี่กลับผมก็กลับแล้ว
แต่ของกูเสร็จแล้วงั้นเจอกัน เอ้ยแต่ว่ากูยังอยู่คลิปนี้ไม่จบนะครับไอคนจะต่อในอนาคตถ้ามึงตัดคลิปนี้อยู่ทุ่มหนึ่งนะมึงอยู่ตัดก่อน
งั้นแต่ต่อให้เป็นเรื่องของตัวผมในอนาคตตัวตอนนี้กลับแล้วลาก่อน
ได้ได้ได้ ได้ดิวะเจอกันนะเพื่อน
เจอกันนะครับ
เจอกันนะเพื่อนเพื่อน
ครับเพื่อนเลยเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
หันไปทางน้องฟ้าน้องฟ้าบกมือ
ค่ะอุ้ยน่ารักไหม
น่ารัก
ก็คือถ้าน้องฟ้าไม่เห็นคลิปนี้นะคืออยากจะบอกว่าน้องฟ้าน่ารักนะครับแบบอยากชวนอยากชวนถ่ายหลายคลิปแล้วก็ถ้าแฟนไม่เห็นคลิปนี้นะครับอยากบอกว่าเป็นแค่คอนเทนต์นะครับขอบคุณครับ
ทุก กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้วประเด็นคือเพื่อนกูกลับหมดแล้วเหลือแต่น้องๆแล้วในทีมเลือกเลยเลือกเลยพี่
โอ้ยพี่อ้ำเลี้ยงเหรอ
มันเป็นงบของที่นี่เอาของของเราถ้าได้สปอนเซอร์จะเรียกว่า support ถ้าคนได้งานฟรีจะเรียกว่า barter อ่า
แต่เราอันนี้
support เขาเรียกว่า support เขา support ให้งบ สิบเค นะครับโอ้นี่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะครับเรียนเราไม่แพงนะครับทุกคนผมจ้างอยู่ประมาณสามล้านแปดอะไรเงี้ย
เด็กในสังกัดก็รับคนละตัวละห้าแสน
ใช่แบบถูกๆอ่ะตัวละห้าแสน
พี่อ้ำรับงานมาให้ตัวละห้าแสน
โอ้โหแอลลี่ไม่ร่วมกันโกหกไปกับพี่เลย
โอ้
พี่อ้ำถ่ายอะไร
นี่
พี่อ้ำถ่ายอะไร กูได้คุณไหมเนี่ยวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้ำก็โตแล้ว
พี่โตแล้วแอลลี่นั่นแหละยังไม่โต
อ้าว ว้าวหมู
นี่เป็นหมูสามชั้นนะคะ
เอ๊ะ
พรุ่งนี้พี่อ้ำไปไหน
ไปเกาะเกร็ด
ไปกับใคร
ฟ้าครับคืองี้น้องฟ้าเนี่ยดิวเกาะเกร็ดไว้อยู่แล้วต้องไปถ่ายวันนี้บังเอิญมาเจอไม่รู้นะว่ามาแล้วก็แบบเออก็รวมโต๊ะแม่งซะเลย
เจอ บังเอิญมากจริงๆแบบน้องมดบอกคิดถึง
น้องบอกว่าอยากถ่ายกับพี่ฟ้าอีกน้องมดบอกนะพี่ไม่ได้พูดพี่ไม่ได้พูดสักคำน่ารักจริงๆเลยน้องมดพูดพี่แค่ตอบอย่างเดียวใช่
คือเรากินเยอะมากเมื่อกี้ตอนนี้เราสั่งไปเท่าไหร่แล้ว
เกือบหมื่นห้า
เพลินเกินอร่อยไหม
ขอบคุณพี่อ้ำที่เลี้ยงในวันนี้นะคะ
อ้าวไม่รู้เหรอเนี่ยอาหารเท่า ไม่รู้เหรอเนี่ยอาหารเท่า
จ้าค่าตัวหนูหมดเลยนะเนี่ย
กินมาเกาหลี
เนี่ยหนูกลับก่อนนะบ๊ายบาย
เพื่อนๆกูกลับมาแล้วกูอยากคุยอะไรตลกตลกกับเพื่อนๆไม่มีเลยอ่ะคิดถึงเพื่อนว่ะคนนั้นน่ารัก
คือเดี๋ยวนี้เพื่อนอ่ะเจอยากมากคือถ้าทุกคนอยากดูคลิปที่แบบไปกับเพื่อนอ่ะ
มันต้องมันต้องเป็นงานมันต้องเป็นงานแล้วแล้วเราจะแบบมาเล่าเรื่องผีกันไหม
เรื่องอะไรนะคะ
เรื่องผี
อ๋อผี
อย่าตกใจแรงเกินลูก
ต่อให้อ่ะได้ได้ได้อ่ะเรามุกแล้วนะ
ไม่เคยทำไม่เคยบอก
ตอนนี้หนูอิ่มอิ่มของคาวแล้วแต่ว่าไม่อิ่มของหวานแต่ว่าทุกคนกำลังอินกับของคาว แล้วหนูก็เลยสั่งไอติมมากินเองพี่อ้ำถ้าหนูอมนี้เข้าไปมันจะอย่างนี้ป่ะ ให้ดูว่าเรากินอะไรเข้าไปบ้างอะ
เราจะมาเล่นนะครับโยนกล้องนะครับโยนกล้องให้คนที่ไม่มีแฟน
อ้าวหนูเหรอ
อ้าวมีหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีเออโยนกล้องให้กับคนที่บอกว่ามากินนิดเดียวแต่กินแฟต
อุ้ยเฮ้ย
ฉันรักหล่อนนะแต่โยนกล้องให้กับคนที่น่ารักที่สุดในโต๊ะนี้
ไอติมหนูมาแล้วส่งกล้องให้กับคนที่เสียงขำอร่อยที่สุดในโลก
ส่งกล้องให้คนที่เสียงขำอร่อยที่สุดในโลก
ส่งกล้องให้กับคนที่โตเร็วจนซี อี โออิจฉา
แอลลี่
หนูเหรอส่งใครยังไม่ส่งวะเนี่ยเอาส่งกล้องให้กับคนที่เป็นทั้ง manager แล้วก็เป็นทั้งคุณแม่นะคะ นี่
น้องมดเหมือนแม่
โอ้ยหนูส่งให้กับคนที่สร้างหนูมา
สร้างหนูมาเหรอ
ใช่ ใช่พี่อ้ำเก็บหนูมาจากถังขยะ
ตอนนั้นพี่เห็นน้องมดเป็นดินเผาอ่ะพี่ค่อยๆปั้นขึ้นมาเลย
ใช่
ส่งให้เด็กฝึกงานที่กวนส้นตีนที่สุดที่เคยเจอครับ <laughs> ส่งดีกว่าครับ
ส่งให้คนที่ที่บนดุชอบว่าแต่ว่าเลี้ยงดีเป็นที่รักของทุกคน
ส่งคลิปนี้นะครับให้คนตัดต่อทำเย้
ไม่ได้กินด้วยแล้วก็ต้องตัดด้วย
โคตรรอยโคตรรอยอ่ะ
อร่อยม
อร่อยมากเลย
ลูกชายของฉัน
เมื่อกี้นะคะ มีหนุ่มฝรั่งทางนู้นแอบเผลอไปสบตาเขาเมื่อกี้ก็คือพรุ่งนี้ก็เลยจะไปจัดตัดชุดแต่งงาน เพราะว่าเขามองตาแล้วแบบมันเห็นถึงแบบอนาคตที่เราจะได้ใช้ร่วมกันแล้วก็รอมาพิธีพรุ่งนี้ด้วย โอเค
มาคุยกับใครอ่ะฝันอยู่ปะ มันคืออะไรนะ
ไอติมมะพร้าว
นี่ อันนี้ไอติมจากพี่อ้าม
อ่ะพี่ถือให้
อ่ะ
ไม่มีรสชาติอะไรเลยอะนอกจากกลิ่นมะพร้าวมันอาจจะเป็นมะพร้าวแท้มากๆ
มันคือมะพร้าวเลย
มันไม่มีรสชาติแต่งที่มันเป็นแบบ feel แบบของแต่งอะแต่มันเป็นเหมือนแบบรสชาติที่มันแท้ๆอะ
ข้อสรุปวันนี้ไม่ได้เฮียอะไรเลยครับ เจอกัน
แอเรีย bye bye
บ๊ายบาย
แล้วเราจอดรถชั้นไหนคลิปนี้เพิ่มเติม
ฉันไม่รู้